ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นแรกของวันนี้ครับมากันที่ทางด้านเมืองทอง ยุไนเต็ดกันหน่อยครับเมื่อมาริโอ ยูรอฟกี้กุนซือของกิเลนผยองครับรับครับรู้สึกเสียใจกับกองเชียร์ของเมืองทองครับในเกมที่เปิดบ้านเสมอกับ บี จี ปทุมไปสองประตูต่อสองนะครับอย่างไรก็ตามครับทางด้านมาริโอ ยูรอฟกี้ครับเฮดโค้ชของทางด้านเมืองทอง ยุไนเต็ดครับยอมรับรู้สึกเสียใจกับแฟนบอลของทีมครับที่โห่ใส่นักเตะระหว่างเกมที่เปิดบ้านเสมอกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดไปสองประตูต่อสองในศึกลิเวอร์ลีกสองพันยี่สิบเอ็ดเมื่อวันที่สิบหกมกราคมที่ผ่านมาเลยครับโดยกิเลนผยองครับขึ้นนำก่อนจากทางด้านวิลเลียมป็อกในครึ่งแรกครับก่อนจะถูกเดอะแรบบิทยิงคืนสองลูกรวดจากทางด้านดิโก้ลุยซันโตและทางด้านอิกซานฟานดี้ในครึ่งหลังเลยฮะแต่อย่างไรก็ดีครับทางด้านบุญทวีเทพวงศ์ครับก็เติมเติมขึ้นไปซัดประตูเสมอให้กับทีมในช่วงท้ายเกมครับก่อนจบ เก้าสิบ นาทีด้วยผลเสมอสองประตูต่อสองแบ่งกันไปทีมละคะแนนโดยเมืองทอง ยุไนเต็ดครับไม่ชนะใครมาแล้วสามเกมติดนับตั้งแต่เริ่มศักราชใหม่ใน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แหละครับโดยทั้งนี้ครับทางด้านมาริโอ ยูรอฟกี้ครับก็ได้ออกมาสัมภาษณ์ยอมรับหลังเกมเลยครับว่าเป็นเกมที่แปลกหน่อยครึ่งแรกผมว่าเราเล่นได้ดีมีโอกาสจบสกอร์แต่ทำไม่ได้ครับพอครึ่งหลังเริ่มมาไม่กี่นาทีเราก็เสียประตูผมรู้สึกเสียใจนิดหน่อยกับกองเชียร์ของเราครับเพราะว่าประตูแรกที่เราเสียผมคิดว่ากองเชียร์ควรให้กำลังใจนักฟุตบอลมากกว่านี้ผมรู้สึกแย่จริงๆบางครั้งทีมของเราก็ต้องการกำลังใจครับผมรู้ว่ากองเชียร์รักผมผมก็รักพวกเขาอยากให้ขอเป็นกำลังใจกันต่อไปในแมตช์หน้าแหละครับโดยทั้งนี้ครับเมืองทองเป็นสโมสรที่ผมรักผมทำอย่างเต็มที่ถ้าผมมีความรู้สึกว่าทำอะไรไม่ได้ผมจะไปเองแต่ตอนนี้ผมต้องการให้กำลังใจที่นี่มากกว่านี้แหละครับและสำหรับทางด้านเมืองทอง ยุไนเต็ดครับมีโปรแกรมลงเล่นในศึกฟุตบอลถ้วยช้าง เอฟ เอ คัพ สองพันยี่สิบเอ็ด รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายพบกับอุทัยธานี เอฟ ซี ถือว่าแมตช์นี้เป็นแมตช์ล้างตาเลยก็ว่าได้ครับทีมในศึกของทางด้านมังกรลีกฟ้าครับแข่งขันกันในวันพุธที่ สิบเก้า มกราคมเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงเลยครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับมากันที่บุรีรัมย์ ยุไนเต็ดครับเมื่อกุนซือปราสาทสายฟ้าอย่างทางด้านมาซาทาดะ อิชิครับชื่นชมความเป็นทีมเวิร์กในเกมบุกถล่มเชียงใหม่ยูไนเต็ดไปสี่ประตูต่อหนึ่งครับพร้อมยกแฟนบอลเป็นแรงกระตุ้นสำคัญเลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับทางด้านมาซาทาดะ อิชิครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทางด้านบุรีรัมย์ ยุไนเต็ดยกเครดิตให้กับผู้เล่นทุกคนหลังบุกถล่มเชียงใหม่ยูไนเต็ดสี่ประตูต่อหนึ่งในศึกลิเวอร์ลีกวันที่สิบหกมกราคมที่ผ่านมาเลยครับ โดยปราสาทสายฟ้าครับยิงทีเดียวสี่ประตูในครึ่งหลังครับและนอกจากนั้นครับคว้าชัยเป็นนัดที่สองติดต่อกันในยุคของกุนซือชาวญี่ปุ่นเลยครับพร้อมขยับขึ้นหลังจากฝูงเป็นที่เรียบร้อยเลยครับและอย่างไรก็ตามครับทั้งนี้ครับทางด้านมาซาทาดะ อิชิครับก็ได้ออกมายอมรับหลังเกมเลยครับว่าเกมวันนี้ในครึ่งเวลาแรกด้วยสภาพสนามและการพิชชิ่งของผู้เล่นเชียงใหม่ยูไนเต็ดทำให้เราต้องใช้เวลาในการปรับตัวพอมาถึงครึ่งเวลาหลังครับผู้เล่นของเราก็เริ่มปรับตัวได้และทำให้ทีมของเรากลับมาสู่เกมอีกครั้งครับซึ่งเขารู้สึกเสียดายลูกที่เราเสียประตูไปจังหวะนั้นผมก็มองไม่ทันจริงๆครับว่าเราเสียประตูได้ยังไงและในเกมวันนี้ครับผมไม่ได้มองว่าใครเล่นโดดเด่นเป็นพิเศษแต่ผมมองว่าครึ่งหลังผู้เล่นของเราสามารถทำผลงานเป็นทีมได้ดีทุกคนแหละครับและนอกจากนี้ครับทางด้านโค้ชอิชิครับยังทิ้งท้ายว่าวันนี้ครับแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่เดินทางมาให้กำลังใจถึงสนามเชียงใหม่เยอะมากครับผมรู้สึกได้เลยว่านี่คือแรงกระตุ้นให้นักฟุตบอลของเราเป็นอย่างดีซึ่งผมก็อยากให้แฟนบอลเข้ามาเชียร์ในสนามเยอะๆแบบนี้แหละครับและสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับก็เตรียมที่จะเปิดบ้านพบกับลีโอเชียงรายยูไนเต็ดในศึกช้างเอฟเอคัพรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับในวันพุธที่ สิบเก้า มกราคมที่สนามช้างอารีนาเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตรงกันเลยทีเดียวแหละครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับมากันที่กองหน้าป้ายแดงของทางด้านกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดอย่างทางด้านเฮนรี่อานิเยเลยฮะได้ยิงความหวังคนใหม่ของทางด้านกิเลนผยองได้ออกมาเปิดใจหลังได้รับโอกาสลงประเดิมสนามในเกมที่เปิดบ้านเสมอกับเดอะแรบบิทสุดมันสองประตูต่อสองเลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับหลังจบเกมครับทางด้านเฮนรี่อานิเยครับดาวยิงทีมชาติเอสโตเนียครับก็ได้ออกมาเปิดใจหลังเกมเลยครับว่าก็รู้สึกแปลกใจครับที่แฟนๆมาเต็มสนามเลยในวันนี้ผมต้องขอขอบคุณแฟนๆที่มาเชียร์ถึงที่นี่หลังจากที่บ้านของเราครับผมรับรู้ได้ว่าเมืองทองเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่มีแฟนบอลที่ยอดเยี่ยมมากๆแต่ก็เสียดายครับที่เราไม่สามารถเก็บสามแต้มได้แต่หวังว่าแมตช์ต่อไปผมหวังว่าแฟนจะเข้ามาเชียร์กันเยอะๆเหมือนเดิมเลยฮะและทั้งนี้ครับขอขอขอบคุณที่ทุกคนต้อนรับอย่างอบอุ่นผมประทับใจมากที่แฟนในสนามส่งเสียงเชียร์และปรบมือส่งเสียงเชียร์เรียกชื่อผมครับผมสัญญาว่าหลังจากนี้ผมจะทำผลงานให้ดีที่สุดนับต่อจากนี้ไปเลยครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับมากันที่สโมสรเมืองทองยูไนเต็ดกันหน่อยครับถือว่าประเด็นนี้ครับขอให้ทางด้านซาดอร์ มีร์ซาเยฟหายไวๆจากโควิด สิบเก้า เลยครับเมื่อทางด้านสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดได้ออกมาแจ้งข่าวครับว่านักเตะคนดังกล่าวที่ติดโควิดก็คือทางด้านซาดอร์ มีร์ซาเยฟซึ่งลงเล่นในเกมที่เจอกับทางด้าน บี จี เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมาเลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับหลังจบเกมดังกล่าวครับทางทีมได้รับแจ้งทางโรงพยาบาลครับว่าทางด้านซาดอร์ มีร์ซาเยฟครับมีผลตรวจโควิดเป็นบวกทางเมืองทองจึงได้รีบแจ้งไปยังคู่แข่งและนักเตะภายในทีมถึงเรื่องทั้งหมดและเตรียมที่จะดำเนินการขั้นตอนต่อไปซึ่งในขณะนี้ครับทางทีมได้แยกนักเตะคนดังกล่าวออกจากทีมนะครับพร้อมที่จะดำเนินการเฝ้าระวังกลุ่มเสี่ยงอย่างเคร่งครัดตามมาตรการของทางด้านกระทรวงสาธารณสุขเลยฮะ โดยทั้งนี้ครับสำหรับการตรวจโควิดครับทางทีมได้ปฏิบัติตามระเบียบของสมาคมอย่างเคร่งครัดได้รับวัคซีนครบทั้งสองโดสเลยครับและมีการตรวจทางด้าน พี ซี อาร์ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเริ่มในลีกที่สองเกมพบกับชลบุรีและตรวจอีกครั้งด้วยทางด้าน เอ ที เค สี่สิบแปด ชั่วโมงก่อนแข่งกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดและส่งผลตรวจให้กับสมาคมแหละครับโดยอย่างไรก็ตามครับทางนี้ครับทางเมืองทองสตาฟและเจ้าหน้าที่ทั้งหมดครับตรวจอีกครั้งในวันวันนี้เลยครับเวลา สิบนาฬิกาตรงนี้เขาจะน่าตรวจเป็นที่เรียบร้อยเลยครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็ต้องรอการตรวจโดยละเอียดด้วยวิธีของทางด้าน อาร์ ที พี ซี อาร์ อีกครั้งครับว่าผลออกจะเป็นอย่างไรเลยครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับมากันที่ทางด้านศศลักษณ์ ไหประโคนกันหน่อยครับเมื่อทางด้านชุมมูลเดมอเตอร์แชมป์เคลีกหนึ่งซีซั่นที่แล้วครับแถลงข้อความขอขอบคุณเจ้าพีศศลักษณ์ ไหประโคนหลังย้ายมาร่วมทีมในระยะเวลาหกเดือนด้วยกันแหละฮะโดยทั้งนี้ครับทางด้านชุนบุงฮุนไดมอเตอร์ครับก็ได้มีข้อความสั้นๆครับว่าศศลักษณ์จบการร่วมงานที่ชุนบุงฮุนไดมอเตอร์แม้ว่าจะเป็นระยะสั้นๆแต่เราก็อยากแสดงความขอขอบคุณต่อศศลักษณ์ที่พยายามอย่างเต็มที่เพื่อบรรลุความฝันของเขาที่ชุนบุงเลยฮะและทั้งนี้ครับดาวเตะทีมชาติไทยครับย้ายจากบุรีรัมย์ ยุไนเต็ดไปล่าฝันที่ประเทศเกาหลีใต้โดยสัญญายืมตัวหกเดือนแม้จะมีโอกาสลงสนามเพียงแค่สามนัดและพาทีมคว้าแชมป์พร้อมกับขึ้นแท่นเป็นนักเตะรายที่สองในประวัติศาสตร์ที่คว้าแชมป์เคลีกมาครองครับต่อจากทางด้านอดีตแข้งระดับตำนานอย่างทางด้านปิยพงษ์ผิวอ่อนที่เคยคว้าแชมป์เคลีกกับทางด้านลัคกี้โอสตาร์หรือทางด้าน เอฟ ซี โซนในปัจจุบันเมื่อฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ